เป็นมะเร็งมา2ครั้งแล้ว นะฮะ
อืม
ครั้งแรกก็หายไปแล้วเมื่อปี56นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ครั้งหลังก็เป็น เมื่อปีเนี้ยต้นปีนะปี
มันกลับมาอีกแล้ว
68นะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับรายการไปวิ่งกันป่าวของช่อง YouTube Paipao และติดตามได้ที่ www.paipao.com แล้วก็ช่องมีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ search คำว่า Paipao ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับแขกรับเชิญคนแรกของเรา ชื่ออาน่านของเรานะคะ เป็นอาที่ต้นรู้จักมานานแล้ว หรือ ชื่อจริงคือนายน่านฐานิวัฒนานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ เป็นคนหาดใหญ่โดยกำเนิดเลยหรือเปล่าคะ
เป็นเขยหาดใหญ่
เคยหาดใหญ่แล้วภูมิลำเนาจริงๆอะ
เป็นคนนครศรีธรรมราชอำเภอฉวาง
อื
ครับ
ม แล้วก็เคยเรียนที่ไหนบ้างเอ่ย
ก็ว่าที่ ไม่ได้เรียนนครนะครับไปเรียนที่กรุงเทพเรียนอยู่สามเสนวิทยาลัยตอนม.4 ม.5 แล้วก็ไปเรียนต่อที่คณะทรัพย์แต่ว่าก็ไปสอบใหม่ไปเรียนที่ครุศาสตร์จุฬาพละศึกษานะ
คณะซับมอเนี่ยก่อนใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับใช่ แล้วก็
เรียนใหม่
ไปเอ็นใหม่ซิ่
อืม
วไปนะฮะก็ไปเรียนที่ครุศาสตร์ จุฬาเอกพละศึกษา
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ก็เรียนเกี่ยวกีฬาต่างๆนะเพื่อว่าเผื่อว่าไปเป็นครูพละและไปสอนเด็ก
แล้วได้เป็นครูไหมคะ
ไม่ได้เป็นนะครับผม
แล้วทำอาชีพอะไรคะ
ก็ไป เป็นผู้จัดการรีสอร์ทนะดูแลรีสอร์ทไม่ใช่ม่านรูดนะเป็นที่พักตากอากาศทางเหนือ
อืม
อยู่หลายปีนะฮะครับ
แล้วสมัยที่อาน่านเป็น ผู้จัดการรีสอร์ทใช่ไหมคะ
ครับ
มีปัญหาเรื่อง PM 2.5แบบนี้ปะคะ
เมื่อก่อนไม่มีนะฮะนานแล้วผมเป็นอยู่ตอนนั้นปี28 29ประมาณนั้นนะ
อืม
ครับ ทีนี้
829
กับพอไปทำงานที่ไหนก็จะไปวิ่งด้วยชอบวิ่งอยู่นะ
อ๋อวิ่งมาตั้งแต่2829เลยเหรอคะ
ครับทำงานเย็นๆก็วิ่งเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เมื่ออยู่ใน
วิ่งวิ่งจนได้เป็นเขยภาคใต้หรือว่าวิ่ง
คือ
เกี่ยว
ตอนมาทำงานหาดใหญ่ ก็ไปวิ่งที่สนามกีฬากลาง แล้วก็ไปเจอ รุ่นน้องที่เป็น ที่จบมอเนี่ยนะเรียนพยาบาลเป็นอาจารย์อยู่ก็เจอจำได้ก็คุยทักกัน
อืม แล้วถามว่าไปวิ่งกันหรือเปล่าด้วย
ก็นั่นแหละ <laughs> ไม่ก็เรียกชื่อก็เอานี่เจอแล้วรุ่นน้องรุ่นพี่ก็มาวิ่งกันวันหลัง
อ๋อ
วิ่งก็ชอบนิสัยก็
ตายแล้ว
ตอนหลังก็แต่งงานก็
พบรักในนักวิ่ง
หน้าในสนาม
ว้าว
ตอนหลังนี่ผมก็มาทำงานที่หาดใหญ่เวลากลับบ้านนครเนี่ยนะ
อือหือ
บางที ก็ทางไกลขับคนเดียว2-3 กิโล200-300โลนะฮะบางทีก็ง่วงก็จะกินโน่นกินนี่ไปหรือไปเปิดเพลงไปแต่อีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
ถ้าง่วงถ้าไอ้โน่นไม่หายนี่ไม่หายแล้วผมก็จะจอดรถแล้วไปวิ่งรอบหนึ่ง500 เมตร
อือหือ
ก็วิ่งสัก10 รอบ5 กิโลได้เหงื่อก็หายง่วงพอดี
ค่ะ ค่ะมันมีแต่คนไปวิ่งแล้วง่วงนะคะอันนี้วิ่งแล้วตื่น
ใช่ใช่
5 โลเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วทีเนี้ยทำยังไงถึงได้จริงจังกับเรื่องงานวิ่งถึงขั้นเป็นกรรมการงาน Hatyai Marathon ได้
ครับก็เวลาไปวิ่งก็เจอเพื่อนนักวิ่งนะผมก็วิ่งตอนนี้ก็ซ้อมอยู่สองสามที่นะคือที่อ่างน้ำมอ ที่สนามล่างที่สนามคณะเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
นะครับ ก็ไปวิ่งก็เจอ นักวิ่งด้วยกันอะไรกันก็ทักทายกันแล้วก็ ชวนก็บอกให้มาช่วยงาน Hatyai Marathon หน่อยนี่เห็นเขามารับสมัครก็เลย ไปช่วยหยิบจับใหม่ๆไปช่วยหยิบจับนะ เราเป็นนักวิ่งอยู่ก็ไปช่วยครับ
ในกรณีของเรารู้แล้วว่าอาน่าเนี่ยชอบวิ่งอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาในวงการวิ่งเนี่ยด้วยการแบบศึกษาด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ
ครับก็ศึกษาตัวเองตอนหลังก็ ดู YouTube อะนะ
เอาไม่มีโค้ชเหรอคะ
ไม่มีนะฮะศึกษาเรียนวิ่งเองอะไรเองผมจะวิ่งโซโล่นะโซโล่วิ่งคนเดียว
โซโล่เดียวโซโล่เดียว
อ่าเจอนักวิ่งบางคนก็เคยไปวิ่งกับเขาแต่ว่าคนละ pace กันนะฮะมันทำให้
อืมอธิบายนิดนึงค่ะเพจคือ
pace ก็คือการเป็น ตัววัดอันหนึ่งนะคือว่าเขาจะดูว่าในระยะ1 กิโลเนี่ยนะระยะทาง1 กิโลนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ถ้าใช้เวลา7 นาทีก็คือ pace 7ถ้า4
ค่ะ
นาทีก็คือ pace 4พวก4 นาทีนี่จะวิ่งเร็วคือกิโลหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ pace 8นะ ก็วิ่งไปเรื่อยๆส่วนใหญ่แล้วถ้า half เนี่ยนะก็ให้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งนี่
อืม
ก็วิ่งทัน นะ
ค่ะ
ถ้า pace 10ก็ยังพอทันอยู่เพราะว่า21 กิโลถ้า21 โลเนี่ยนะก็210 นาทีก็คือ3 ชั่วโมงครึ่งทัน
แล้วแก๊งคนแก่เดินนี่ถือว่าเพจประมาณไหนคะ
ก็ต้องเดินเร็วหน่อย
และเพจที่สำหรับคนแก่เดินเนี่ยเขาจัดไว้เป็นเพจประมาณสิบกว่า
ก็อยู่ประมาณ 9หรือ10นะ
สิบ
ครับแต่บางงานนี่ก็ให้4 ชั่วโมง
คือต่ำสุดอยู่ที่10เพจ10ใช่ไหมคะ
pace 10นะเพราะนั้น แล้วก็ pace 10นี่ก็มีว่าพอถึงจุดให้น้ำสัก2สัก100 เมตร200 เมตรเดินได้
อ่าค่ะ
พ อดื่มน้ำดื่มอะไรเสร็จหรือว่ากิน ขนมอะไรเสร็จ
แต่ถ้าเกิดอยากจะได้ถ้วยนี่คือต้อง
ต้องวิ่งอัดตลอดนะ
เพจประมาณอะไรคะ
ก็อยู่ที่ pace 3 pace 2 กว่าๆ
สาม สองเลยนะคะสี่นี่ยังไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ครับ ที่ไม่ผ่านนะเพื่อนเอาไปแล้ว
ถ้าสี่นี่อยู่ที่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อ
คือถ้าสมมติว่า10 กิโลนะเพจ4นี่ก็40 นาที40 นาทีนี้ไม่ได้แล้ว
10 กิโลต้องวิ่งให้ได้ในภายใน 40 นาที
คืออยู่ที่ประมาณ คือถ้าเพจ4นะก็40 นาทีนี่คนที่หนึ่งนี่20 กว่านาที นะฮะ
ค่ะจบแล้วค่ะ
ก็ไม่ทันแล้ว รางวัลที่1 2 3 4 5หมดแล้ว
ครับ <laughs> เพราะงั้นก็ต้องวิ่งให้ได้เพจสองเพจสามเป็นต้น
นะ ครับ ครับ
ซึ่งอาน่าเนี่ยเคยวิ่งถึงขั้นมาราธอนแล้วถูกไหมคะ
ยังครับยังไปไม่ถึงตอนนี้อยู่ที่ฮาล์ฟมาราธอน21
ฮาฟ
กิโล
แล้ววิธีการ ดูแลร่างกายหรือว่าวิธีการฝึกซ้อม
อ๋อคือเรียนก่อนนะผม ไม่ได้เป็นนักวิ่งแนวหน้าเป็นนักวิ่งที่เป็นตัวประกอบซะมากกว่าหรือว่าเรียกไม้ประดับนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราสายสุขภาพ
อ่าเขา
เราไม่ได้สายเอาถ้วย
วิ่งเพราะว่าเพื่อ เห็นผลจากการที่เราวิ่งแล้วสุขภาพมันจะดีผมเรียนผมเป็นมะเร็งมา2 ครั้งแล้ว นะฮะ
อืม
ครั้งแรกก็หายไปแล้วเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
65โทษทีปี56นะครับ
อืม
แล้วก็ครั้งหลังก็เป็น เมื่อปีเนี้ยต้นปีนะปี
มันกลับมาอีกแล้ว
68นะฮะก็10 กว่าปี
ค่ะ
นะก็ไม่เป็นไรนะที่จริงแล้วว่าถ้า5 ปีไม่กลับมาแสดงว่าหายแล้ว นะ
แต่เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้
ก็การแพทย์ดีขึ้นแต่ว่าร่างกายเราต้องแข็งแรงด้วยต้องพร้อมด้วยภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานการต่อต้านเชื้อโรคการสู้กับเชื้อโรคก็ต้องมีด้วยวิ่งเช้านี่เป็น
หมอเก่งหมอเก่งขึ้น ค่ะ ค่ะ
start up metabolism นะระบบต่างๆการทำงาน
อ๋อค่ะ
แล้วถ้าเราวิ่งเย็นเนี่ยนะทุกครั้งไม่ว่าวิ่งเช้าหรือวิ่งเย็นหลังการวิ่งเนี่ยนะใน30 นาทีเนี่ยเราต้องกินอาหารแล้ว เพราะว่าการดูดซึมของร่างกายของระบบร่างกายมันจะทำได้ดีใน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงแรกนี่ถ้าเราไปวิ่งเย็นกว่าจะเสร็จจากวิ่งก็ประมาณสัก
อ๋อ
ทุ่มหนึ่งนะถ้าวิ่ง4 โมง 5 โมงนะ
ค่ะ
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งพอทุ่มหนึ่งปั๊บนะคือปกติแล้วเนี่ยในละ2 ชั่วโมงถ้าทุ่มหนึ่งก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะจริงๆแล้วเนี่ยมันควรทิ้งช่วงหลังจาก ออกกำลังกายเนี่ยถ้าจะนอนเนี่ยนะต้องอย่างน้อย3 หรือ 4 ชั่วโมง
อือหือ
นะทำให้มันล่นนอนดึกไปแล้วยิ่งถ้ากินอาหารอีกนะ กำลังคือระหว่างที่เรานอนเรากินอาหารเราวิ่งทุ่มหนึ่งกินอาหารเราต้องทิ้งช่วงนะ3 ทุ่มบางทีระบบการย่อยยังย่อยไม่หมด
ค่ะ
นะยังเมตาบอลิซึมยังมีอยู่แทนที่จะได้พักผ่อนกับร่างกายต้องมาทำงานเกี่ยวกับการย่อยการดูดซึม
ค่ะ
นะอันวิ่งเช้าดีกว่านะแต่ว่าไม่ว่าวิ่งเช้าวิ่งเย็นถ้าอยากจะวิ่งวิ่งเถอะ
ถูก
นะไม่งั้นอ้าวโอ้ยไม่ได้งอนอย่างนี้ผมก็มีปัญหาแต่ว่าพยายามวันไหน อะไรถ้าหลับได้ดีก็จะตื่นเช้า
ข้อดีของการซ้อมเดี่ยวกับการซ้อมกลุ่มอันนั้นคิดว่ายังไงคะ
ก็ถ้าซ้อมกลุ่มได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าบางคน ชอบวิ่งไปเรื่อยคิดนั่นคิดนี่ไปผมก็จะคิดงานบางทีถ้าว่ายน้ำนี่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าปฏิบัติธรรมนะ
ว่ายน้ำนี่ถ้าคุยไปด้วยว่ายน้ำไปด้วยคงยากอะค่ะ
แต่ว่าเรา คือทำไม่ได้นะทำไม่ได้แล้วก็
แต่วิ่งนี่ยังพอแบบคุยได้
ใช่วิ่งไปคุยไปนะเพราะ pace ต่ำๆ
ใช่ ค่ะ
ครับแต่ว่าก็ในส่วนนี้นะคือ ว่ายน้ำมันก็จำเป็นนะสำหรับนักวิ่ง
อืม
เพราะว่าส่วนหนึ่งมันช่วยเรื่องความจุปอด
ค่ะ
นะแล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าวัน เป็นการ train ที่ cross training นะคืออย่างอื่นบ้าง
ค่ะ อืม
อย่าวิ่งอย่างเดียว
ก็คือแต่เป็น cardio เหมือนกัน
cardio เหมือนกันนะแต่ควรจะ
cardio เหมือนกัน
weight ด้วยนะเพราะว่า
แสดงว่าอันนั้นนี้เน้นที่หัวใจมากกว่ากล้ามเนื้อ ถูกไหมคะ
ก็กล้ามเนื้อก็ด้วยเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เจ็บตัวมานะเพราะว่าไม่ได้สนใจเรื่อง weight ปรากฏว่าวิ่งแล้วเจ็บเนี่ย
อ๋อ
shin splint เนี่ยนะ
ก็แสดงว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราควรจะ cardio สัก3 ใน 4
คือถ้าเราซ้อมอาทิตย์หนึ่ง5 วัน
สมมติ5 วัน
ใช่ไหม5 วันนะก็ คือใช้ weight training เสริมนะสัก2 หรือ 3 วัน จะ cardio ทุกวันเลยก็ได้หรือว่าวันเว้นวันหรืออาทิตย์หนึ่ง3 วัน
อือหือ
cardio 3 วันนะ
ก็แล้วก็เป็น
weight 2
weight 2 cardio 3
ครับถ้าควรจะเสริมด้วย flexibility ก็คือโยคะ
อ่ายืดเส้นสักหนึ่ง
นะ stretching นะกับ
อ่ะอันนี้เกิน7 วันแล้วนะคะ
ก็ทำไปด้วยกันไม่หมายถึงว่าถ้าเราว่ายนะเราวิ่งเสร็จเราว่ายนะเราเข้าไปว่ายน้ำได้ในวันเดียวกัน
ก็คือควรจะยืดเส้นก่อนแล้วค่อยออกกำลังกาย
ใช่หรือว่าโยคะหลังจากวิ่งเสร็จก็โยคะก็ได้
โอเค ค่ะ
นะหรือว่าโยคะเสร็จแล้วว่ายน้ำ
อืม
หรือว่า weight เสร็จก็ว่ายน้ำก็ได้
ค่ะ
นะผมก็พอทำผสมอย่างนี้ตอนนี้ทำค่อนข้างจริงจังแทบจะทุกวันเมื่อก่อนนี่ถ้าเอาละว่างไม่มีอะไรค่อยไปออกกำลังกายแต่ตอนนี้พอเลิกงานนะหรือว่าพอเสร็จธุระพอตะวันเริ่มคล้อยแล้วสัก5
ค่ะ อือฮึ
โมงแล้วต้องไปแล้ว นะ
อ่ะทีนี้พอตะวันเริ่มคล้อยแล้ว อยากรู้แล้วทีนี้เรามาเข้าเรื่องท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ
ครับ
ที่ไหนสวยที่สุดในการวิ่ง
คือถ้าผมไปวิ่งมาในสนามมีที่ตรังนะที่ปากเมง
ตรัง ปากเมง ปาก
นครพนม
ปากเมงนี่ตรังนี่คือที่ไหนคะ
ปากเมงที่ตรัง ตรังนี่ในเมืองนะในเมืองก็แถวแถวโรบินสันนั้นส่วนใหญ่ที่เขาจัดจะสตาร์ท
โรบินสันตรัง
ตรงนั้นตรังหรือไม่ก็สนามกีฬากลางตรังเป็นจุด start finish
อืม สนามกลางตรังสวยด้วยเหรอคะ
ก็ใช้ได้นะใช้ได้เพราะมันมีลู่ยางนะ
อื
ครับแต่ว่าที่สวยนี่คือเส้นทาง
ม ปากเมงนี่คือที่ตรังเหมือนกัน
ใช่ปากเมงสวยมาสวยมากมีอุโมงค์ต้นสนแนะนำให้ไปวิ่ง
อ๋อ
พวกจักรยานเนี่ยชอบ นะฮะ
ใช
แดด่ไม่มีเลยนะ8-9 โมงแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ร่มต้นสนร่มเงาต้นสน
ปากแล้วก็ที่ไหนอีกนะคะมีตรังและต่อ
ก็ ที่นครพนมนะ
นครพนมไปไกลเลยนะคะ
ครับ ไปวิ่งนครพนม ก็เส้นทางเลาะริมโขงสวยมาก10
เลาะริมโขง
กว่ากิโล ไปกลับก็21 กิโล
แล้วทำไมเราไม่ให้รถไปรับคะ
อ๋อไม่วิ่ง เพราะถ้าวิ่ง21จะวิ่งไปกลับ
โอเค
ก็มีข้ามวิ่งข้ามไปลาวด้วย
อืมคืออันหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องวิ่งให้20ขึ้นใช่ไหมคะเป็น
นะฮะ ก็พยายามแล้วนะตอนนี้อยู่ที่21 นะก็ตั้งใจจะไป42นะตั้งใจจะไป
โอเค แล้วก็ข้ามไปลาว
ครับวิ่งข้ามไปลาวด้วย
ภาคเหนือไม่ประทับใจบ้างเหรอคะอันนี้อีสานและ
แล้ว เคยไปวิ่งที่เชียงใหม่
ดอยอินทนนท์เคยไปไหม
เคยไปนะฮะ ทางมันนั่นหน่อยมันชันหน่อยที่ชอบมากคือที่นคร
นครอ่ะกลับลงใต้อีกแล้วค่ะ
เป็นบ้าน อ่า จากเดินลงใต้ใช่
นครศรีธรรมราชนะคะไม่ใช่นครราชสีมานะคะ
นครราชสีมาก็เคยไปวิ่ง
โอเคอันไหนสวยกว่ากันคะ
นะ คือผมว่านครสวยกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนครตอนนั้นที่ไปวิ่งนะเขาจัดในเมืองเขาบอกว่าถนนราชดำเนินแล้วก็ถนนบายพาสแถวแยกเบญจมาศนั่นนะ
นครศรีธรรมราช อื ม ค่ะผ่านพระธาตุ
นะ นั่นแหละผ่านพระธาตุด้วย
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าวันนั้นพอสมัครเสร็จแล้วมี3 วันก่อนวิ่งประกาศว่า ยกเลิกสนามนี้คือไม่ได้ยกเลิกจัดวิ่งนะเพราะคนจองตั๋วจองโรงแรมจอง
ค่ะ
อะไรเรียบร้อยไปแล้ว ก็ไปวิ่งให้ไปวิ่งที่ลานสกาแทน
อ๋อ
ทีนี้ในเมืองเดิมทีเป็นทางเรียบ
ค่ะ
นะ พอไปลานสกานี่ต้องขึ้นเขา <laughs> พวกซ้อมทางลาดมาร้องกันใหญ่เลย
อ๋อ ก็คือจัดเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนสถานที่
ใช่
อาจจะมีปัญหาปิดถนนหรือเปล่าก็ว่าไป
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นบังเอิญไปชนเขาสอบกพ
ค่ะ อืมก็เรื่องจราจรนั่นแหละเรียงเส้นทาง
นะใช้เป็นสนามสอบ ใช่กลัวว่าเพราะมันต้องปิดถนนเวลาวิ่งใช่ไหมทีนี้คนไปสอบเยอะ
ค่ะค่ะ แล้วหาดใหญ่ไม่สวยเลยเหรอคะ
หาดใหญ่ก็สวยนะครับก็ของหาดใหญ่สงขลา
อ่า
มาราธอนน่ะนะ
หาด
วิ่ง นะ
แล้วสถานที่ซ้อมนะคะที่สวย
สถานที่ซ้อมที่สวยๆนะที่ซ้อมนี่คือสวนสาธารณะหาดใหญ่นะ
ๆสวนสาธารณะ
ครับริมอ่างน้ำมอ
ริมอ่างมอนะฮะ
ครับแล้วก็แก้มลิงนะแก้มลิงของคอหง
อืม แสดงว่าอันนั้นนี่ไม่เน้นเขาเลยนะคะ
ผมก็ เลี่ยงนะแต่ว่าก็ต้องถ้ามีระยะที่มันเส้นทางวิ่งที่ขึ้นเขาก็ต้องไปซ้อมเขาด้วย ผมวิ่งตรงอ่างน้ำมอมันมีบันไดอยู่ประมาณ
คือ ค่ะ
30 กว่าขั้น
จะดีสแตนเลสไม่ไปใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไปนะ
<laughs> ก็แสดงว่าไม่ได้เน้นเขาเน้นทางลาดซะเยอะ
ครับ ใช่
เน้นทางเนิน
ใช่
ที่ถ้าเกิดแนะนำหาดใหญ่ก็จะมีสวนสาธารณะ
ครับ
ริมอ่างน้ำมอแล้วก็แก้มลิงสามที่
ครับ อีกที่หนึ่งถนนชลาทัศน์
ชลาทัศน์
อ่า
สงขลา
สงขลานะครับวิ่งเลาะชายทะเลนะ
อันนี้สงขลา ค่ะ
ช่วงเช้านี่วิ่งได้ถึง9 โมงเพราะว่า
อืม
ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทะเลและได้เงาสน
6 ถึง 9
ครับ
00เลย
ครับ
ค่ะ
ช่วงเย็นก็วิ่งได้แต่ว่าพอเริ่มมืดปั๊บเนี่ยนะมันก็เส้นนั้นมันเป็นสถานบันเทิง
อือฮึ
นะรถจะเยอะ
ก็แนะนำเช้ามากกว่า
เช้าเช้าเช้าหน้าวิ่งกว่าเย็นก็วิ่งได้ถ้าเช้าติดภารกิจ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าที่ประทับใจโน่นที่ขอนแก่นสนามซ้อมนะสนามซ้อมนี่
ขอนแก่น ค่ะ
บึงทุ่งสร้าง
บึงทุ่งสร้าง
ครับออกไปนอกเมืองหน่อย
อืมอันนี้คือไม่ใช่งานวิ่งนะคะแต่เป็นสถานที่เลยนะคะ
ไม่ใช่งานวิ่งไปซ้อมมาไปคือผมไปเที่ยวที่ไหนก็จะไปวิ่งด้วยที่นั่น
อือฮึ
ถึงเขาไม่จัดวิ่งแต่
ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามว่าถ้าเขามีจัดวิ่งก็จะไป
อันนี้อาน่าเหมาะกับจะมาทำโปรเจกต์กับเรามากเลยนะคะ
ก่อน <laughs>
ไปวิ่งกันป่าวเนี่ยทั่วไทย
เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
อีกที่หนึ่งผมไปวิ่งแล้วก็ชอบที่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรอีกค่ะ
กำแพงเพชรมาราธอน นะวิ่งในวนอุทยานสวนประวัติศาสตร์
อือฮึ
นะโบราณสถาน นะมีโบสถ์เก่าๆคล้ายๆอยุธยานะแต่ว่า
อืม
ไม่เด่นเหมือนอยุธยา
แล้วเนี่ยจากที่อาน่าได้ไปหลายๆที่เนี่ยหูไปเกือบทั่วประเทศแล้วนะคะ
ยัง
มีเคยเกิดอุบัติเหตุไหมคะ
ไม่เคยนะไม่เคย
แล้วไปค่ะ <laughs> แต่มีข้อเตือนใจอะไรสำหรับการที่เราจะไปวิ่งหลายๆจังหวัดแบบนี้บ้างไหมอย่างเช่นมีประสบการณ์แปลกๆอะไรที่เกิดขึ้นไหม
แต่ว่า ครับก็ประเด็นคือเคยไปวิ่งที่นี่ที่ด่านนอกไม่รู้ใครจัดตอนนั้น <laughs> ไปนอนโรงแรมแล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวมาเลมาเยอะนะคืนวันเสาร์ ไปนอนเนี่ยกว่าจะด้านกว่าจะ เทคจะเลิกนะเพราะข้างล่างเป็นเทคเสียงตึ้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 ง
อ๋ออุ๊ยตรงนั้นกว่าจะเทคปิด
เกือบตีสาม
ใช่ตีสองตีสาม
กว่าจะได้หลับ มาเช้าวิ่งโหยแต่ว่าก็วิ่งได้นะ10 กิโล
ค่ะค่ะ
นะ เคยวิ่งครั้งหนึ่งตอนนั้นลองดูว่ามีติดงานติดโน่นติดนี่งานก็ทำ จงส่งเขาส่งลูกค้า ก็ไม่ได้นอน
อืม
รุ่งเช้าไปวิ่งของกกทจัด มาราธอนที่ภูขังคาว ก็ไม่ได้นอนแต่วิ่งได้นะ
สรุปว่าต้องระวังเรื่องการนอน
คือเรื่องนั้นเรื่องนอนนะ
เรื่องใหญ่เลย
ใช่ใช่เพราะมันจะเบลอๆคือระหว่างการในระหว่างที่เรานอนเนี่ยนะ
ค่ะ
ร่างกายมันจะสร้างไอสารสื่อกระแสประสาท
อือฮึ
นะเพราะว่าเซลล์ประสาทของเราเนี่ยมันอยู่ห่างกันแต่ว่ามันก็มีสายต่อถึงกันแล้วมันจะมีช่องว่างอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีสารเนี่ยมันจะสร้างตอนที่เรานอน
อือฮึ
ที่ถ้าหากว่าเรานอนน้อยหรือไม่ได้นอนมันก็สร้างเหมือนกันแต่ว่าสร้างได้น้อย
ใช่
นั้นมันจะช้า
แล้วมันก็จะเบลอๆ
ใช่เบอร์การตัดสินใจ
เหมือนเมาเมา
มันก็รับบอลเนี่ยนะถ้าเราไม่ได้นอนเนี่ยรับบอลจะ
ค่ะ ใช่
ช้าอาจจะพลาด
มันจะเบลอไปหมดเลย
ได้แต่ว่าถ้าได้นอนปุ๊บปั๊บเนี่ยนะโยนรับส่งเนี่ยนะ
อืมก็คือก็วนกลับมาที่เรื่องพักผ่อนต้องพักผ่อนให้เพียงพอไม่งั้นจะอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย
ครับ ใช่แล้วอาจจะช็อกได้ทีนี้
นะคะ
การนอนเนี่ยนะผมก็ศึกษานะไปตอนที่ไม่สบายเนี่ยไปอ่าน
ค่ะ
งานวิจัยไปอ่านของฝรั่งนะสั่งซื้อโน่นอเมซอน
ค่ะ อือฮึ
นะฮะของอเมริกาเนี่ยนะ นอนเนี่ยนะก็สรุปว่าขั้นน้อยสุดคือ6 ชั่วโมง
อือฮึ
ที่ต้องนอนให้ได้นะเป็นไฟบังคับเลย
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดไม่เกิน9 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วเวลาคนเข้านอนนี่ก็ประมาณ4 ทุ่ม
อือฮึ
เพราะว่าหลัง4 ทุ่มถึงตี 2เนี่ยนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่
อือฮึ
ฮอร์โมน growth hormone จะหลั่งได้ดีหลั่งได้เยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะใครที่พลาดอย่างนี้จะเห็นว่าร่างกายเขาจะไม่ค่อยโตหรือว่าภูมิต้านทานจะน้อย
อือฮึ ค่ะ
นะคนที่ทำงานกลางดึกแล้วไม่ได้นอนเนี่ยนะกลางวันมานอนชดเชยต้องนอนชดเชยแต่ถึงนอนยังไงก็ตามนะก็สู้การนอนกลางคืนไม่ได้
อื
นะเพราะว่ามันธรรมชาติมันสร้างมาอย่างนั้น
ม ก็คือเรื่องข้อคิดดีๆเนี่ยอันนั้นก็จะฝากเรื่องเกี่ยวกับเน้นที่การพักผ่อนเรื่องสุขภาพเรื่องการเตรียมตัว
ครับ ครับ ครับ
ซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ อยากฝากอะไรไว้ไหมนี่ถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากฝากอะไรถึงการรักษาสุขภาพตอนนี้เราอายุ
67นะ
67แล้ว
คือผมว่านะ
เนี่ยถ้าเกิดเราอยากฝากถึงเด็กรุ่นใหม่
คือ เด็กรุ่นใหม่นี่ก็ส่วนหนึ่งนี่เข้าไปออกกำลังกายแต่ว่าส่วนหนึ่งนี่ติดอยู่กับหน้าจอ ไถหน้าจอเลยนะทำให้เวลามันถูกแย่งถูกแบ่งไป
ค่ะ อือฮึ
คือผมว่านะโทรศัพท์นี่เขาออกแบบแบบนี้มาให้ผู้สูงอายุ ได้ไถหน้าจอมากกว่าวัยรุ่นนี่ควรจะไปทำอย่างอื่น ยกเว้นเดี๋ยวคนทำงานกันนี้นะ
เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณอานันต์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับ มีความยินดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์แนะนำทั้งเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายการพักผ่อนแล้วก็มีเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย จากครุพละที่เรียนร่ำเรียนมานะคะต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากค่ะอานันต์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ